สวัสดีครับ นี่ก็คือรายการ Mineserver Single Player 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 กับผมซาลามากับคุณ
Single player มาจากไหน
แคทนะครับ คุณแคทแคทแคท คุณแคทน่ากินมากลูกอม กรอบๆเมื่อกี้นี้ก็ถ่ายคลิปไป แล้วบ้านก็พังไปเพราะโดน creeper ไป ใช่นะครับ ใช่แล้ว เฮ้ย คุณจะมาจ้องผมทำไมครับ ระหว่างทางครับ แล้วผมก็ขอ จบรายการเพียงเท่านี้ครับ เฮ้ย ไม่ใช่นะครับ แล้วก็ไม่รู้จะทำ
อย่าเล่นมุกให้มาก
อะไรนะครับ แล้วก็โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะไปผจญภัยกันดีไหมครับ แต่ผมว่าวันนี้ผมขอเข็มทิศด้วยด้วยกันนะ เพราะผมไม่อยากหลงทางอีก หลงทางแล้วแม่งหลายรอบเลย หลายรอบแล้ว หลายรอบแล้ว จากคลิปที่แล้วยังไม่ได้ ออกมาเลย แต่คลิปนี้ได้ออกมาแล้ว ก็ดีนะครับ สำหรับการโดน creeper บึ้มนะครับ ก็ไม่เป็นไรเพราะ
เฮ้ย diamond เขาหาย
ที่ไม่เป็นไรก็คือ บ้านผมก็ไม่โดนนะครับ ตรงห้องผม ห้องผมมันจะอยู่ชั้น2มันจะขึ้นมานิดนึง แล้วต่อถัดจากข้างบนอีกก็เป็นห้อง คุณแคทนะครับต่อถัดจากข้างบนอีกก็จะเป็นของ ด่านฟ้านะครับ ด่านฟ้า ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ วันนี้ไปขุดแร่กันไหมครับ
ก็น่าสนนะครับ ผมไปละ
โอ้พอพูดว่าน่าสนแม่งไปเลย นี่ครับดูความ
เดี๋ยวมารอที่ห้องไอ้นี่ห้องรับแขก เจอกันหน้าห้องรับแขกแล้วกันเราจะไปเตรียมอาหารไง ไม่ต้องเตรียมเยอะหรอกครูอะ
ไอตรงใกล้ๆตรงนี้ไอพี่ ไอตรง ที่พี่ไปเห็นตอนนั้นอะไอที่เขากำลังกลับบ้านอะ แล้วไปเจอไออันนั้นอะพี่ ตรงนั้นก็ได้ แต่เขาขุดแร่ไม่เยอะนะพี่ พอเขาแค่จะทำให้ pickaxe ของเขาอันหนึ่งอะมันพังไปก่อน เพราะมันจะพังแล้วไหนๆมันจะพังแล้วก็พังไปเลย
ไปกัน
เฮ้ยคุณแคทจะมาขโมยของผมทำไม
เดี๋ยวดูก่อนมีอะไรบ้าง เอาไฟแช็กกับเข็มทิศไปด้วย
ของเขาไม่มีเข็มทิศ โอ้เอามาให้เขาสองอันเดี๋ยวเขาจะเก็บไว้ที่บ้านหน่อย อันนึงเอาไว้เผื่อ
เอาแค่อันเดียว
หายพี่
ไม่ต้องเผื่อน่ะ
เผื่อหายคุณแคทโอ้ไปแล้ว
ไม่ต้องเผื่อเขาให้ในกล่องแล้ว
ไม่ อัคคีภัย ในความระมัดระวังตุ๊ดตุ๊ด
หลงทางอีกเอานี่ไป อุ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง
เอาไข่มาทำปลาปอกอะไรอะฮะ
ชอบมัน
หมกเน่าบ้านแกดิ เดี๋ยวตบเลย สีส้มใครก็ไม่รู้นะครับเราก็เก็บไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน นะเก็บเทสเราก็ต้องเอาไป กดไว้ตรงนี้แผนที่มีด้วยเหรอ ไฟแช็กไม่เอาอ่ะเดี๋ยวค่อยเอามา ไฟแช็กเขาขอยืมหน่อยนะเพราะที่บ้านไม่ค่อยมี
มีอยู่อันนึงเนี่ยนาฬิกาก็เอาไป
แค่สองอัน แค่สองอัน อ่ะ ไม่กี่นาทีนะพี่เขาแค่แป๊บเดียว
แป๊บเดียวอะไร
แค่ที่เนี่ยแป๊บเดียว
วันนี้เราตั้งแคมป์
เอาไปแข่งด้วยเหรอ
เออ
โหไม่เอา
เขาไม่เล่นแล้ว
เขาแค่ไปหาแร่นิดเดียวนิดเดียว งั้นคงไม่ต้องเอาที่ขุดแร่มาเยอะหรอก
ภารกิจของวันนี้คือเราจะต้องไปไดมอนด์
โอ้ไดมอนด์เลย
โดยเขามีที่ต้องเอาที่ขุดเหล็กไป เขาไปแล้วนะ
ก็ได้นะ แค่เดี๋ยวเขาไปหาเหล็กอย่างเดียวนะเขาไม่เอาเพชรหรอก
วันนี้ก็หาแร่ทองหน่อย แร่ยากๆหน่อย
แร่ทองเขาเคยได้แล้วนะที่คุณแคทไปโอ้
เขาไปแล้วนะ
ไปเลยไประวัง creeper ด้วยอ่ะ ไม่อยากโดน creeper ไปแล้ว
เขาปักหมวกให้
creeper น่ากลัวจังเลย คุณแคทครับคุณ
ผมเอาเสบียง คุณเอาเสบียงไปแล้วกันผมเอาไปแค่2อันพอ
ของเขาไม่เอาเขาไม่หิวอ๋อ
งั้นเดี๋ยวเขาเอาเสบียงไปแล้วกัน
อันนี้อะไรอะตรงประตูเนี้ยคืออะไรวะ
อย่ากด มันคือเค้กกับซุปอย่ากด
โอเค
ไว้สำหรับ
โอ้
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
คุณแค่จะเอาทำไมครับผมจะเอา อ้าวพี่จะเอาเค้กทำไม
คุณกดผมไม่ได้กด
ยังไม่ได้กด
แล้วเค้กอ่ะกด2อันอีก
คุกกี้ใครวะขอได้
เอาไปดิ วันหลังอย่ากดข้างล่างดิถอย แล้วคุณเอาข้างบนไปคุณเอาข้างบนไปเดี๋ยวข้างล่าง เอ้ยคุณอ่ะอย่าวันหลังอย่าเก็บข้างล่างคุณอ่ะเอาข้างบนไปอย่างเดียวพอพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอาทำไมได้เค้กอีกแล้ว
ก็อย่ากดดิ
ไม่ได้กดตรงนี้นะพี่แต่ได้ปลามัน
นี่ไปที่เขาโยนไว้ให้
ปลากับอะไรวะ
อ๋อรู้แล้ว
ทำไม
ไอ้นี่อ่ะมันอยู่ใกล้กับไอ้นี่ดังนั้นถ้าคุณกดคุณจะได้เค้กด้วยอย่ากดข้างล่างเดี๋ยวเขามาซ่อมปุ่มพรุ่งนี้ เดี๋ยว แป๊บนึงนะขอเคลียร์สีก่อน สงสัยเขาต้องเอาทิ้งอ่ะ ถอยดิภู
เปล่าคุณแคทเอาไปเถอะ
เกะกะ เอาอะไรเค้กเหรอ
มันมีอยู่อันนึง
งั้นคุณไปวางที่ไอ้นี่โต๊ะอาหาร
มาติดไป
แป๊บนึง
งั้นเราตอน งั้นเดี๋ยวผมดูแมปก่อน
ไม่ต้องมา บัก
คุณแคทครับคุณแคทไปก่อนนะครับผมเหมือนผมจะกลายเป็นไบอันและตอนนี้
ทำไมอ่ะ
ก็เจอ creeper 2ตัวแล้วอะ
ตรงไหน
ไอตรงตอนแรกเขามาเจอด้านซ้าย พอมาเจอด้านซ้ายมาเจอด้านขวา แล้วก็มาโดนข้างหลังแล้วก็ตาย
เดี๋ยวแป๊บนึงขอเอาเชฟเก็บก่อน
ดูสิครับนี่ผมไบอันไหมล่ะ ยังไม่บอกว่าไบอันอีก
คุณน่าจะมาเร็วกว่านี้นิดนึงนะ ดูเวลาดิ
โอ้ดูเวลา
เดี๋ยวผมนำทางเองแล้วกัน
ช้ามากๆเลยนะครับคุณ
วันนี้เราต้องกลับแคมป์ให้ได้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราต้องหาแร่อะไรแถวแถวแร่ ถ้ำก่อนอะ
เฮ้ยเราไปถ้ำก่อนนะ
ผมก็กำลังไปถ้ำประตูไม่เคยปิดอะ creeper เข้าเนี่ยแหละสมควรให้ creeper เข้าอะ ประตูไม่เคยปิดอะ นิสัยไม่ดีว่ะ ก็จะมาร่วมงานกันโห หมอนี่ก็กากจริง เร็วๆมันมืดแล้ว วันนี้เราจะต้องกลับไปให้ถึงแคมป์ก่อนนะเอ้ยเดี๋ยวเรากลับบ้านไปนอนก่อนดีกว่านะเขาว่า
เอามา
เรายังจำอ๋อถ้ำเราเจอแล้วเราก็นอนก่อนเถอะ
เฮ้ยเปิดประตูทิ้งไว้เลยเดี๋ยวมา มาช้าเลยวะ
เก็บรอ
อ๋อ เดี๋ยวเจอ creeper แล้วเนี่ย ตอนนั้นเจอเอ้า มัน
ขอสู้ท่าก่อน
มาอยู่กับเขาเดี๋ยวแป๊บนึง นี่เอาไป เย่นี่คือชั้นสอง ชั้นฉลอง ชั้นสองหรือชั้นสามวะชั้นสาม เดี๋ยวลงกันแป๊บนึง นะครับ เอออย่าเกินอย่าเกิน อย่าเกินอ้าวพี่ มาชั้นสามอีกทำไมวะ อย่างนี้สิวะว่า ก็แค้นเหมือนเดิมอีกอีโง่เอ้ย ผมจะกลายเป็นไบอันแล้วเนี่ยขึ้นชั้นสองมาชั้นสามขึ้นชั้นสามมาชั้นสอง ราตรีสวัสดิ์นะครับคุณแคท
อ่ะ
เดี๋ยวขอนอนก่อน
นอนแล้ว
แป๊บนึงเปิดโคมไฟก่อน เพราะตอนมืดมันจะมืดมืด ให้มันสว่างหน่อย ก็ตอนนี้
นอนยัง
ก็ผ่านไป9นาที จุด11วิจุด5วิจุด6วิเอ้ยไม่ใช่
ระวังอ่ะเช้าๆอย่างนี้มี monster
มอนรู้แน่มอน
อ๋อลืมไปไม่มีมอนเขาปรับ เขาลืมตอนนี้ปรับแล้วเป็น normal
easy มวบๆได้ปะ
ปิดไฟให้ห้อง ปิดไฟทุกห้องเลย ไฟที่มันเปิดไอ้นี่นะโคมไฟอ่ะ
เขาปิดแล้ว
ปิดทุกห้องเลย
แต่ตรงเนี้ยน่าจะติดไฟหน่อยนะไอ้ตรงเนี้ยมันจะมืดๆ
ทำไมอ่ะ ไม่ต้องอ่ะ
ไปเร็วๆคุณแคทไปก่อนนะ
ผมนำทางเองคุณมีเข็มทิศใช่เอ้ยคุณมีแผนที่ใช่
ไม่มี
อ้าว
เอ้ยมี
คุณเอามาใช่ คุณเอาอีเตอร์เอาเหล็กอีเตอร์เหล็กมาใช่
ลืม
ไปเอามา
โหทำไมต้องเอามาด้วยเนี่ยเดี๋ยวพังอ่ะ
โอ้ มันจะพังก็ช่างมันเดี๋ยวเขาให้ใหม่ได้
ไม่เชื่อเอามาเลย
รู้ภูไม่อยากได้เขาให้อีเตอร์พังนิดเดียวพอ
เออ
เดี๋ยวภูโกง
ไม่โกงหรอกจะโกงไปทำปะปอกอะไร
มานี่ แล้ว pickaxe
ฝับ pickaxe iron อันนั่น พอแล้วจะบ้าเกินไปแล้ว
ป่ะเดี๋ยวผมนำเองก็ได้เอาคุณนำก็ได้นำ
งั้นเดี๋ยวเราจะมาจบ
เอ้ยแต่ผมจำทางได้นะ
อ้อเจ็บตุงเบยตุงเบยตุงเบย
อ้าวผมหิวอีก
เออผมก็หิวเหมือนกัน
กลับไปตั้งหลักก่อนเปล่า
ไม่เอาอ่ะ
ไม่ใช่เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้ใครวางหินวะ เดี๋ยวแป๊บนึงมันต้องมีอะไรสักอย่างแน่ๆเลย ดูท่าแล้วไม่ค่อยน่าปลอดภัย
ครบเขาไปไงตรงนั้นอ่ะ งั้นผมก็
ไม่ค่อยปลอดภัย
<coughs> ขอจบเลยนะพี่
กี่นาทีละ
11
11ใช่ให้มัน20 นาทีไปเลย
ได้เหรอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณอยู่ไหนอะ
กำลังเดินไปหาพุ่ง ไปหาตรงที่น้ำแข็งแล้ว งั้นเราจะมาจบตอน20นะครับยัง
เจอเขายัง อันนี้เราจะชื่อคลิปว่าอะไรดี อ้อคิดออกละเดี๋ยวเราจะ
หาแร่เพชรที่ไม่เจอเพชร
ไม่ใช่เราจะตั้งชื่อคลิปว่า
ถ้าเราไม่เจอนะ
เอ้ยเดี๋ยวใช้ไอ้นี่ดีกว่าไอ้นี่ดีกว่า
CP เออเจ็บ
มีประโยชน์ด้วยมีประโยชน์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 สิ้นดี นี่ดื้อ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 เอาเดือมากิน
เฮ้ยเจอแร่ถ่าน
เอาไปดิเก็บไว้เก็บไว้ เดี๋ยวเขาตัดไม้ให้
เดี๋ยวขอแร่ถ่านก่อนนะ โอ้แร่ถ่านเยอะชิบเป่งเลย ก็ในแลนด์นี้ก็ถ้าใครสอบถามว่าเฮ้ยมันเราจะเล่นตอนไหนเราเล่นตอนถ้าจันทร์อังคารพุธพฤหัสพวกเนี้ยนะครับก็มาเล่นเลย
รายการเราอาจจะเปิดทุกๆวันเลยก็ได้นะครับ
ทุกวัน
ช่วงนี้เราก็ฮิตมาครับกันอยู่นะครับหลังจากที่ไม่ได้เล่นนานคุณอยู่ไหนวะ
กำลังขุดแร่อยู่
อยู่ไหนอะ
ไอ้ตรงน้ำแข็งอะ ลื่นๆอะ
อ๋อที่ไอ้ลื่นปืดลื่นปืดเหรอ
เออ
อยู่ไหนวะ
ไอ้ตรงใกล้ๆที่พืชอะ
เห็นใครยัง
ยังไม่เห็นเลยว่ะ หาอยู่นะ
ไปเขาหาถ้ำก่อนนะ
ถ้าไม่รอเลย
เขาอยู่ตรงถ้ำอ่ะ จำได้ป่ะถ้ำอยู่ไหน
ถ้ำไหนวะ
ทางขวาสุดเลย กูต้องกลับไปที่จุดไอ้นี่ก่อน
บ้านเรา
บ่อน้ำอ่ะบ่อน้ำใกล้บ่อน้ำที่มีม้าเยอะๆเห็นป่ะ
เออ
เฮ้ยใครยิงธนูไฟซอมบี้ ซอมบี้ยังไม่ทันฆ่าสักแอกหนึ่งตายละ thank you
งั้นพี่ก็มาตรงเนี้ย <coughs> ตรงน้ำแข็งจำได้ปะข้ามมาแล้วมันจะเจอพวกหมาปะ พวกนั้นอะ พี่ข้ามมาตรงนั้นเลย ไอ้ที่เก่าเราอะเขาอยู่ตรงนั้นแหละ
อยู่ไหน เจอใครยัง เจอกูละกูอยู่นี่ เขาอยู่ข้าง
ต่อยมาดิ
ไม่เอา
ต่อยมาเถอะ
เนี่ยเขาอยู่นี่อ่ะ
เออเจอแล้ว
มาตามมา
เขาจำที่ไม่ได้แล้วอ๋อจำได้แล้วเดี๋ยวถ้ารู้ไปแล้วเดี๋ยวจะเจอไอ้ที่ภูเขา
เดี๋ยวตามผมมาตามผมมาผมจำได้
เขาจำได้แล้ว
อันนี้ป่ะ
เออตรงเดินตรงไปตรงนู้นเลยเขาจำได้แล้วแล้วมันจะมีน้ำแข็งอยู่ เนี่ยน้ำแข็ง แล้วเดี๋ยวถัดไปมันก็จะเป็นภูเขาที่เราสร้างตั้งแคมป์ไว้
ผมจำได้มี cobblestone
เออ เพราะพี่ซ้ำเป็นสัญลักษณ์ตรงไปแล้วตอนเนี้ย
คุณอยู่ไหนอะ อ้าวผมยังไม่เจอคุณเลย
ก็ตรงมาเลยอ่ะเดี๋ยวซ้ายนะถ้าคุณขวาเดี๋ยวซ้ายมาแล้วตรงเลย
เดี๋ยวแป๊บนึง
อ้าวทำไมมันไม่ใช่เปลี่ยนไปเหรอ คุณอยู่ไหนเนี่ย
คุณต้อง อ๋อผมเดี๋ยวถ้าเจอเมื่อไหร่เดี๋ยว TPA มาแล้วกันถ้าใช้โปรไม่ได้ เอ้ยเดี๋ยวก่อนเหมือนผมต้องใช้เกียร์ทีซะแล้ว เราไม่โกงเราไม่โกงเราไม่โกง สงสัยเราต้องหาแคมป์ใหม่อ่ะแต่ว่าแคมป์เก่ามันก็มีของเยอะอยู่นะ โอ้ยผมก็เริ่มหิวอยู่1 ขีดละ
ของเขาคิวอยู่4 ขีดแล้ว
ผมก็หาเนื้อวัวอะไรกินแถวเนี้ยแหละ โอ้ผมหาคุณเจอยัง
ยัง
ผมอยู่ตรงป่า jungle น่ะเห็นด้านขวามันจะมี jungle ใช่
เออ
เออผมอยู่ตรงนั้นอ่ะตอนนี้ผมออกมาทางน้ำแข็งแล้ว
ป่า jungle
อ๋อผมเจอคุณแล้วผมเจอคุณแล้ว
เออเนี่ย
นี่ตรงเนี้ยผมจำได้นี่ไงเจอแล้ว
ไหนวะ
เดินไปเดินไปใช่ป่ะใช่ป่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อใช่ใช่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เออตกลงใช่หรือไม่ใช่วะ
ไปตามผมมา
นี่คือความปัญญาอ่อนของคุณแคทนะครับ
เอ้ยผมเจอแล้วอันนี้ของแท้
100% แน่นะ
ใช่
ไม่อยากหิวแล้ว
คุณตามผมยัง
กำลังตามไป มาลำแต่แน่
ใส่ผมต้องจุดไฟ
อีหยังอีหยัง
ก็อยู่ไกลหน้าดูนะ เอ้ยเดี๋ยวผมต้องทำอะไร
สัญลักษณ์ตรง jungle อะ jungle ไว้อะก็อย่างไงนะ
วางไม่ได้อีก
หำ
ผมเลยก็ได้วะ
เดี๋ยวกำลังไปนะ เข้ามาแล้ว เย่มีฐานอยู่ พกถ่านมายัง พกถ่านมาเอา
คุณอยู่ไหนอะ ประตูไม่เคยปิดอะนะเอ้ย creeper เข้าบ้านภูแล้ว
หมวกกวนตีนเหรอ
อ้าว อาจจะไม่ปัญญาอ่อนแล้วครับคุณ
หรือตบเลย
เมาส์ผมกากนะครับผมต้องขออภัยกับเสียงการปิดประตู ผมจะทุบเมาส์พังแล้วเนี่ย
กูก็รำคาญมากแล้วนะเว้ย
คุณมีขนแกะมาบ้างมะคุณผมหิว 3% แล้ว3 จะ4แล้ว
ไม่ได้พกแต่พกมาก็คือถ่าน เอาไหม
พกมาแต่ตัวและหัวใจ
อ๋ออันนี้ความรักมันเปลี่ยนไม่ได้แต่ความเลิฟเราเปลี่ยนได้เอ้ยไม่ใช่ ควรจีนเลย
ผมเหลือ5
เนี่ยเธอ
อาหารไว้นี่แล้วกัน แต่อย่ากินนะ
พังแล้ว
อะไรพัง
ที่ขุด
ขุดอะไร
ที่ขุดแร่
ขุดแร่ไหน
ไอ
เหล็กที่ผมให้อันใหม่
เป่าหินของผมเอามา
อุ้ยเชี่ยแล้วมาดับไฟทำไมอ่ะเอ้ยเดี๋ยวคุณกลับไปหาขนแกะก่อนเวลานอนจะได้เซฟทัน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
กี่นาทีแล้วว่าคลิปอะ
17
โอเค ไม่เป็นไร20 นาทีเราพอจะทนไหวเอ้ยเราเจอถ่าน
เขาจะถ่านเหมือนกันอ่ะ20 อัน
อู้เราเจอถ่านเต็มเลย
ของผมก็เจอระหว่างทางนะเดี๋ยวตบเลย เสกกันไม่ได้พี่
ไม่เอา
เอ้ยเสกกันไม่ได้แขก
เราไม่โกงกัน
ใช่แล้ว
อย่าทำเสียมารยาทคนดูเป็นร้อย
เป็นล้านมาเหอะ
โอ้คนดู ตอนนี้ก็ มาเดี๋ยวผมเซฟไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน ว่าตรงนี้มีแร่
มันก็ <coughs> ไม่รู้นะครับว่า
เยอะเลยนะมึง
เราจะอยู่ได้แค่ไหนแล้วเราจะตายตอนไหนแล้วเราก็จะเดทจริงหรือเปล่า นะครับ แล้วก็มาติดตามตอนต่อไปเฮ้ยไม่ใช่นะครับยังอยู่
กี่นาทีละ
18
18เท่าไหร่
18.40
โอ้เยอะเกินละ
มันพักกันนะ
เดี๋ยวเราถ่ายต่อเนี่ยแหละ ถ่ายเรื่อยๆอ่ะไม่เป็นไรหรอก
21เลยไหมล่ะ
ก็ละนานๆหน่อยก็ดี
เฮ้ยมันจะตอนมืดแล้วนะ
งั้นเหรอผมก็บอกให้คุณไปหาไอ้นี่มา ขนแกะจะได้เซฟทัน ให้ผมมาหาอีกใช่ไหมเนี่ย งั้นเดี๋ยวคุณหาเดี๋ยวผมหาของอะไรแถวๆเนี้ยแหละ แถวๆบ้านเนี่ยแหละ มันกระโดดยาก
ไม่ได้บ้านเราเว้ย
กดนี่ออก
ท้องฟ้ามันจะตกแล้ว
ทาง YouTube ของเราเราก็โอเคคุณแกะที่เรามี
ท้องฟ้ามันจะตกแล้วนะ
ก็นั่นแหละหาคนแกะมาก่อนเดี๋ยวเขาเฝ้าให้
เฝ้าให้เดี๋ยวโดน creeper ตายสลบก่อนเลย
TPA ไง
TPA มันใช้โพนะเว้ยใช้โป
เหรอ โอ้ทำไมพระอาทิตย์ตกเร็วจังวะ
ก็ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวคุณไม่มีขนแกะอยู่ในตัวเลยเหรอ
ไม่เอาแต่
งั้นกลับบ้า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 นถ้าคุณโง่อย่างนี้กลับบ้านดีกว่า
แม่งมีหน้ายังไม่ด่าอีกเหรอ ใครนึกว่าผมไม่กลัวล่ะผมกลัวล่ะผมไม่กลัวหรอก นึกจะมาก็มานึกจะไปก็ไปไอ้ creeper พวกเนี้ย ซอมบี้พวกเนี้ยแก๊สพวกเนี้ย นึกจะปล่อยก็ปล่อยนึกจะออกก็ออกนึกจะไป
แก๊สเกี่ยวอะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยวแก๊สเกี่ยวอะไร
ฮะ
แก๊สอยู่นรกแล้วเกี่ยวอะไรด้วย
อ้าวมันจะปล่อยตอนไหนก็ปล่อย อยากรู้มึงจะต่อย
ปล่อยแบบหน้าตาเฉย ปล่อยแบบกวนตีน
น่ะ
ถ้าไม่เลิกก็เชิดใส่แม่งเลย
กู
ผมไม่เกย์
ของผมถ้าไม่เลิศ ปลาเมี่ยง ปลาเมี่ยงครับ
ปลาแม่งแจ๋ว
ถ้าไม่อร่อยก็จิ้มน้ำจิ้มครับ
อันนี้
ใช่แล้ว
ก็ไม่รู้คนน่าจะรอเนาะ
ใช่ รอแต่ใจ
โอ้ผมว่า
ไม่รอ
มันมืดหมดแล้วอะ
ถ้าไม่เลิศก็เลิศใช่ เฮ้ยไฟอะไรอะติดอยู่ตรงนู้น
เขาติดเอง เราจะได้จำทางได้อะเพราะว่าทางก็
creeper
ไหน อยู่ตรงไหน
ถ้าไม่เลิศไอ้วัวใส่
ไหนอะ
นู่นอะที่พี่มาเอมา
อยู่ตรงไหนอะ
ใครนึกว่ากลัวล่ะอี creeper เอ้ย
อยู่ตรงไหนอะ
ไอ้ตรงไหนก็ได้ไข่ตรงเอ้ย ไม่เป็นไรเพราะผมมีที่หลบเนาะมันไม่รู้หรอก ฮ่าฮ่า คนได้ขนแกะเองเนี่ย
ฮะ
คนได้ขนแกะเองเนี่ย
ไม่ได้เลยผมซ่อนในบ้านเนี่ยแหละ
เฮ้ยรอแป๊บนึงก่อนได้ปะเดี๋ยว TPA มาได้ปะ
คุณอยู่ตรงไหนอะ ผมดูแล้วมันไม่ได้
แล้วจะเอาไงอ่ะ creeper ก็มาอยู่นะ
คุณอยู่ตรงไหนอะ
มาผมเห็นแล้วที่อ่ะ ไม่ไกลมาก ไม่น้อยมาก
ผมยังไม่เห็นใครใส่ชุดเกราะเหล็กเลย
เดี๋ยวตบเลย
เห็นแต่ไก่ chicken chicken น่ะเอ้ยเดี๋ยว
มันก็พูดมากนะเองฆ่าไปเลยรำคาญ โห21แล้วนะครับ
ถ่ายไปเถอะครับ เราขยันถ่าย
เอา1 ชั่วโมงเลย
ไหมล่ะ
คลิปผมอะ งั้นแม่เอาคลิปผมเลยคลิปทั้ง รวมเลยมะ
เดี๋ยวผมจะเจาะน้ำแข็งก่อน
โอ้ยนี่ก็โอ้ย skeleton
ตรงไหน
อีโง่ ไอ้บ้าแม่งทีมอ่ะอีอีโอโอโออีอีอะโออีอา
ตรงไหนอ่ะ คุณอยู่ไหนอ่ะ
โอ
คุณไม่หนีอ่ะ
อี โออีอาโออี
เดี๋ยวผมขอตกปลาก่อนละกัน
โอ้ไม่มีหน้า
เฮ้ยเขาเจอแล้ว skeleton น่ะ มันอยู่ตรงภูเขาอะ
มา
กำลังเล็งไปเล็งไปเห็นใครยิงธนูไฟอะ
เข้าไปในถ้ำกว่าเดิมอ่ะอีก
เห็นปะ
คงหายไปแล้วนะพี่ คงหายไปยัง
skeleton ยังไม่หายมันอยู่ที่เดิมอุ้ยเขายิง skeleton ไฟไหม้ด้วย
เห็นคนกำลังขึ้นมายัง
เห็นฮะ
เห็นคนกำลังขึ้นมายัง
บูเห็นมีไฟปะ นั่นแหละเขายิง skeleton มันหนีไปแล้วครูเขายิงทีเดียวมันก็วิ่งหนีไปอุ้ยเดี๋ยวก่อนโดนอีกแล้วเหรอ ขยันโดนจริงไม่โดน อยู่ไหนอ่ะครู
อยู่ใต้ถ้ำอะไรก็ไม่รู้
ถ้ำนี้มีนามว่าอะไร
ว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ตรงไหนก็บ่รู้
อาจจะไม่ใช่บ่อน้ำอาจจะเป็นเดอะลิงก็ได้ คุณอยู่ตรงไหนอะคุณ
เดี๋ยวดิ โอ้ใครยิงธนูมาโอ้เจ็บชิบเป่งเลย